กินไม่ได้
ทำดีๆ มันจะหก หนูจะไปไหนเนี่ย
จะไปทำบุญ
ฮะ
จะไปทำบุญบ้านใหม่
จะไปทำบุญ ไปสะสมบุญเหรอ ไหนดู หันหน้ามาสิ ทำดี
ๆ มือทำไมสั่นๆ เนี่ย หึ
สวัสดีค่ะยัง น้องจะไปไหนคะ บอกป้าๆ น้าๆ สิ
จะไป
จะไปทำบุญ
จะไปทำบุญ ค่ะ จะไปแจกโรงทาน จะไปแจกโรงทานที่วัด เขาทอดกฐิน
วันนี้มีโรงทานก๋วยจั๊บ แล้วก็น้ำ แล้วก็กล้วยบวชชี
แม่เทพ
หาเทพกับวันใหม่
แม่เทพกับวันใหม่
ไปช่วยแม่เทพ
กับพ่อยอด
เออ กับพ่อยอด
เอากิน
เอากินเร็วๆ
อยากกินแต่ดาว
เออ อยากกินแต่ดาวก็กิน นมมันเป็นอะไร
มันรสชาติเหมือนนมโรงเรียน
อ้าว รสชาติเหมือนนมโรงเรียน แล้วนมโรงเรียนหนูก็กินไม่ใช่เหรอ ฮะ หนูก็กินไม่ใช่เหรอ นมโรงเรียน
เอา เอา เอามา
จะเอาอะไร
กระปุก
ไม่ ไม่ กระปุกมันล็อกแล้ว มา เอามา อ้ำ
ไปอ้ำ ไปนั่ง นั่งลงดีๆ
กุญแจไม่มี แม่ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวแม่หาซื้อกุญแจมา
เอ้า กุญแจหายแล้วเหรอ เนเน่เอาไปทิ้งไหน
กุญแจลูกเอาไปไว้ไหน
วางไว้
วางไว้ไหน
บ่แม่น บ่แม่นมันอยู่ในหั้นบ่
จ้ะ
เจ้ามาเจ้าล็อกเลย
ผู้ใดเอาล็อก ข่อย
ข่อยบ่ทันได้ล็อกเด้ ข่อยซ่อมให้ซื่อๆ
เอ้า บ่ทันได้ล็อก มันก็บ่ทันได้ล็อกดอก
เอา เปิดดู เปิดเอาลูกมัน ลูกมันอยู่ในนั้นน่ะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พ่อซ่อมให้ เปิดขึ้น เปิดขึ้น เออ เห็นลูกมันไหม
เราต้องเอาตังค์ออก
กระปุกออมสิน นั่นไงลูกมันเนี่ย เอาลูกมันมา เดี๋ยวมันหลงล็อก
เก็บตังค์ใส่
เอามา เอาลูกมันมา พ่อจะเก็บไว้ให้
เก็บตังค์ใส่ ไม่ใช่เก็บตังค์ออก
จะหยอดไหม
จะหยอดไหม กระปุกออมสิน เดี๋ยวจะบาทปุ๊ แม่มันซื้อออมสินมาให้ ล็อกไว้
ล็อกทำไมอ่ะ ล็อกยังไง
ล็อกไว้แล้วก็ไขดูไขดูอยู่นั่นน่ะ
อยากเล่น
ฮะ
อยากเล่น
อยากเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ ฮะ อยากเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ อ๋อให้เงินเข้าไปอยู่โอเค
กิน
หนูมันลืมนะ หนึ่ง สอง
นับให้ป้าป้านานาได้ยินด้วยสิ
สาม สี่
เท่าไหร่แล้ว
อร่อย
ยังไม่ได้นับเลยยังย่ำอยู่เลย
อืม
ยังย่ำ
ย่ำ ยังย่ำอยู่เลยเหรออืมย่ำก็ย่ำ
เคี้ยว
<coughs> สี่ สี่แล้วอะไร เมื่อกี้
สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
นี่เนี่ย
จ๋า
เมื่อวานหนูไปเล่นอะไรที่
หนูไปเล่นอะไรบอกป้าป้านานาสิ
เออ
เล่นอม family
ฮะ
family
เทมเบอรีน
ใช่
มันคืออะไรเทมเบอรีน
เอาไว้กระโดดไงแบบนี้
เด้งดึงเหรอ
คอยบ่ฮู้ได้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง
ใช่
คอยก็บ่รู้หนูทำไมหนูรู้อ่ะ
กระโดดยังไง ออเดอร์ก็มีตังศูนย์
เออ
มีศูนย์
ออเดอร์มีตังค์0 บาทแล้วออเดอร์ไปเล่นกับเนเน่เหรอ
ใช่
พ่อนี่เลยจ่ายให้ออเดอร์
พ่อจ่ายให้ออเดอร์ หนูเล่นสนุกไหม หืม
อืมอืม อืม นั่นเชื่อ โอ้
อือฮึ
<laughs> กระดาษเชื่อเนี่ยแม่
อืมกระดาษ เอาเสือข้างไหนเนาะเสือมอเตอร์ไซค์
อืม
โอ้ย
ลิปสติก
นั่นเห็นไหมเลอะเลยเลอะเลย
เฮ้ย
เห็นไหมไม่ได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ เดี๋ยวทาใหม่
ไม่ได้ไปแล้ว ทำเลอะ
เช็ดออกลืมออกไหมนะ
ไม่ออกแล้ว จากชุดดีๆ กลายเป็นชุดไม่สวยเลย
สวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย นะแม่ สวยเหมือนเดิมเลยเนาะ สวยไหม
ไป
ไปยัง อิ่มยัง ดากแข่งกันปั่น
อยากกินไปด้วย
โอ้โห
อยากกินไปด้วย ก้อนใหญ่มาก
นี่
ก้อนเล็กมากมาก
มามามา
เราต้องทำตังค์ให้หมด ถึงจะได้ไป
เอาใส่ให้หมด ไปทำบุญกัน
เอาตังค์ไปด้วย
เอาไปนั่นแหละเอาไปนั่นเลยลูก